เอาใส่กันแล้วมันมาเนี่ย
ไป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 
หยุดหยุด
ไม่ยังมาเด้อ
ไปเมสซี่มาเมสซี่มา
เอาไม่ซี่จังไหนเอาหมอตัวหันเนี่ย
สีขาวขาว
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
หมอมา
ตามตัวเจอแล้ว
อืม อืม
กูบอกแล้ว
ไหน เพื่อนๆที่หนีมาด้วยกันหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้ค่ะพวกหนูออกมาเล่นเฉยๆค่ะ
ออกมาเล่นเฉยๆ
จ้า
ทำไมคะในโรงพยาบาลเราไม่อบอุ่นหรือไม่ทำไมคุณยายถึงมาอย่างนี้
จะมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
มาเปลี่ยนบรรยากาศ
จ้า
ไม่ได้แล้วไหนดูสิเนื้อตัวมอมแมมสกปรก อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
อาบแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้อาบเลยหมอเอ้ย
อืม
เดี๋ยวคุณหมอจะพากลับนะคะ แต่เนื้อตัวสกปรกอย่างเงี้ยอายเพื่อนบ้างไหม
เอามันจะไปอยากอะไร เอานี่เดชาน้ำนั่นน่ะ
อู้
ใส่อยู่นี่
นี่แหละ
อู้
โอ้
หมอ
สาน้ำ
ใส่น้ำ
เห็นไหม
ไหนคุณหมอไม่เห็นมีเลย
อะไรวะถอดแว่นตาดูที่จะได้เห็นนั่นน่ะ
นั่นไง
นั่นน่ะเห็นไหม
อู้สาน้ำ
เดี๋ยวฉันจะลงไปอาบก่อนใครเด้อ
เออ
อีปุ๊ก
จะไปใส่อยู่นี่
กูอาบน้ำล้างตัวก่อนเดี๋ยวหมอจะว่ากู
เออ
อู้
เอออาบน้ำ
เอา
มึงลอยน้ำเป็นบ่ล่ะ อู้
โอ้ยเย็นแต่แค่อีปุ๊กโอ้ย
อู้ย
โอ้
ลงมาอาบ
กูอาบ
อาบน้ำ
กับกูแล้ว
น้ำเนี่ย ทาม
โอ้ อาบน้ำยัง
เย็นไหม
โอ้ยโอ้ยกูโดนพระเจ้า
หมอ
น้ำ
ฮอดที่ดิน
มาอาบ
จริงๆเห
แล้ววะ
แล้วกันหมอเย็นไหม
รอ เย็นน้ำจริงๆด้วยเก่งจังเลยค่ะหนูเก่งมากหนูทำได
กูพา
กูเย็น้
กูพาหมอบ่าหมอกระบาดแล้วกูเว้ย
เออ เออขึ้นมาขึ้นมา
เย็นไหมคะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เย็นจ้าเย็นจ้า
เดี๋ยวปิงจะกัด
ขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอีปิงสิเขาหูกูว่าโอ้ย
อุ้ยเก่งมากหนู
อ่ะ
เอา
เก่งมาก
ที่นี่ยงตามึงละมึงต้องอาบน้ำ
ใช่
สกปรกเจ็ดวันแล้วมึงน่ะ
ยายยงจะต้องอาบน้ำนะคะเพื่อนๆอาบหมดแล้วนะ
เร็ว
ฉันลอยน้ำบ่เป็นคุณหมอ
ลงไปเนี่ย
มันไม่ยากหรอก
โอ้ย ฉันไม่กล้าลงหนองน้ำมันเลิก
ไม่ยัง
โอ้ย
โอ้
ฉันไม่กล้าอาบดอกอัศลี
ลอยน้ำบ่เป็น
ฉันลอยน้ำบ่เป็น
น้ำเลิก
น้ำเลิก
ตายบาดแห่งใดบาด
ถ้าลอยน้ำไม่เป็นทำไมไม่บอกหมอหมอจะได้สอนให้
คุณหมอลองลอยให้เบิ่งดู
คุณหมอว่ายน้ำเก่งนะ
จี
ค่ะ
อ่ะหมอลงไปอาบให้มันเป็นตัวอย่างที่มันจะได้ลงตาม
แต่ว่าวันนี้หมอไม่ได้เอาชุดอาบน้ำมา
โอ้หมอบ่
อ้าว
ไม่ได้หรอก
หมอบ่ได้สูตรอาบน้ำมา
อืม
ทำมา
เดี๋ยวเอาสุดข่อยก็ได้
ที่ที่เอา เอาสุดยายงก็ได้
ว้าย
โอ้ยกูว่ามันถงปุ๋ย โอ้ย โอ้ย
เออ
คือเหม็นจังวะ
โอ้โหกิน
มึงแน่ใจนะว่าชุดอาบน้ำนี่
ยะ
เอา
คุณยายยงไม่หวงเหรอคะ
เอาหมอสูบ
เออ
เอาหมอหมอยกขาขึ้นแล้วสูบลง
แต่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
สูบเลยค่ะ
อืม
สูบเลยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
คุณหมอน่ารักจังเลยคุณหมอน่ารัก
เออ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณหมอจะว่ายน้ำให้ดูนะ
จ้า
ต้องทำตามคุณหมอนะคะ
จ้า
เอาเลยค่ะตามเลยค่ะ
เออ
โอ้ยหมอว่าย
โอ้
อย่างนี้นะ
น้ำ
โอ้
เย็นไหม
เย็นจ้าโอ้ยเย็นดี
โอ้
โอ้
อ้าว
โอ้คุณหมอว่ายน้ำไม่เป็นช่วยคุณ
เออ
อ้าว
หมอ
หมอตายน้ำแล้ว
เฮ้ย หมอ
เว้ย
ว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวเอาอย่างนี้
เออ
กระโดดลง
เอาไง
มึงคอยกูจะขู่เดี๋ยวกูไปเอาขู่มาวิดน้ำก่อน
ไปไกล
ไว้
โอ้ยกูกับสิไปด้วยกัน
เจ้าจะไปใส่
อุ้ยไปมดฟ้าไปก็แจ้หมอตาย
ไว้ ยายงลงไปเอาหมอแม่เจ้าหัน ลงไปเอาหมอ เอาเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุดสีเปียก ชุดสีเปียกชุดพยาบาลเปียกมันเป็นเดียวนี่หัน โอ้ยตายเลยเร็ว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  เร็วเร็วยายงเร็วเร็วเร็วหมอหมอหมอเร็วเร็ว โอ้ยตายแล้ว
แต่ละคุณหมออยู่ไหนล่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ ในน้ำในน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเสือเสือเสือ เสือ เสือผู้ใหญ่บ้าน เออเออเสือเจ้าเลยละโอ้ยเร็ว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 หมอจะตายน้ำ
มาทอมาทอ
โอ้ยเร็วเร็วเร็วยายงเร็วเร็วเร็ว หมอจะตาย เร็วเร็วโดนเลยโดนเลย หนึ่งสอง ลงเสร็จแล้ว หนึ่งสองเอาแม่เว้ยหนึ่งสองสาม ขณะนี้ยายยงกำลังลงเอาหมอ ยายเห็นไปอยู่นี่
หมออยู่นี่
ไม่ยังอยู่นี่
เขาตาก
เว้ยเร็วเร็วหมอหมอมันตายเลยนะ
น้ำเข้าท้องไป
โอ้ยหมอมันน้ำเข่ามันตั้งไงท้องนั่นน่ะ
น้ำเข้าท้องไปแล้ว
เร็ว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 
ไปเดี๋ยวหมอไปก่อนไปไปหาหมอก่อนเด้อ
เอาเอาหมอไปหาหมอตายแล้วเร็ว
มาค่ะ
จะไปทางไหนบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ไปหาหมอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะยาย
โอ้ยมันไผ่บ้ากว่ากันนอกไข่ผม เอาว่ามันไข่ที่เป็นบ้าก็มูอยู่เนี่ย โอ้ยจะจะเป็นกี่
สวัสดีค่ะ
ด้วย ไม่ยังอีกเนาะบ้านเนี่ย
ฉันภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยไผ่สิบ่ย่อเย้ยกระซังสเวกระซังสเวปากคนเรือสัญญางสวยแบบอดทน บอกเคยสนคำคนนินทาบัสนแล้วนะคะ ไปสิเบาไม่ไปสิว่าก็สร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจเป็นกระเทยมาผิดบางใดเป็นกระเทยเรามาผิดบางใดไผเราบ่ได้กระต่ายหลุดเด้อสู่โลกนี้ต้องหาสีสันถ้าบ่มีหม ฉันละก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเฉยเฉยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้เห็นออกแม่ไปเพิ่นละเพิ่นสาวทั้งนั้นละแตกอยู่ ดนตรีหมอแล้วมึงดูขนาดผู้สอนติดก็ยังเป็นกระเทยเป็นว่าค่ะแม่ค่ะ เป็นกระเทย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 ไอ้จะบอกยอเย้ยกระสร้างสวยกระสร้างสวยมันใจมองเดมวนเฮากะพากันไป ฟังความสดใสมันผิดไผอยู่บ่ค่ะ เดี๋ยวนี้คือยามรับเลมด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองกับผมจีจุดฉันละผู้ใดกีดกันก็สร้างเขาเถอะนะ ลูกว่าพ่อได้ก็เอาย่ำโมกับเมาหมดกันเนี่ยฮะไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่พ่อนาวิธีกับมูสันนี่แหละค่ะคือเราขาวเรื่องผู้บ่าวย่ำหมอน้ำยาก็ออกทาลีลาชีวิตจิตใจก็เทยมันไปแล้วเรามามีปัญหาถ้าสิให้สันเป็นผู้ชายสักก็ยอมแต่ละยอมใจดีกว่าถ้าสิเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังล่ะมันว่าค่ะแม่สาลีค่ะ
อืมแม่นละลูกเอ้ยเขาต้องเอาผัว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่จะมาเอาเอง
รับมาได้
รับบ่ได้
เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับไปแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตา ฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันและผู้ใดกีดกันสร้างเขาเถอะนะ ลูกผัวพ่อได้ก็เอาย่ำโมกับเมามวนกันนี่ฮะไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่พ่อนาเวทีกับโมสันนี่แหละค่ะซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้เบาย่ำหม้อลำยาก็ออกทานเลยล่ะชีวิตจิตใจก็เทยมันไปเลยเลยเรามามีปัญหาถ้าที่ให้สันเป็นผู้ชาย
โอ้ยอมตายแล้วยอมตายดีกว่า
ว้าย
ถ้าที่เอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังล่ะมันว่าคำแม่ค่ะ ฉันภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยไปโซโจเจยกระสร้างสวยกระสร้างสวยป้าคนพระแสงอย่างสวยแบบอดทน สั่งสร้างคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสร้างคนสั่งคนดูถูกกระเทย ขอเสียงกระเทยหน่อยค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
กระเทยมาแต่ใสค่ะ
กระเทยมาจากหนองคายค่ะ
โอ้ยกระเทยหนองคายนี่ดังวิ่งยังสิเบิดบอกค่ะ
ค่ะบ่คือกระเทยอำเภอเพ็ญหรอกค่ะ
ช่วยดีดีดีเธอเธอมาอย่างนี้
เอาก็มาฉลองงานไม่ไงบ้านนั่นดิ
โอ้แม่ผู้ใหญ่บ้านเราจ้างมหรสพไว้หลายแนว
จ้า
มีหลายอันหลายแนวอันเจ้ามาผู้เดียวนี่ตี
บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องค่ะบ่ได้มาผู้เดียว
เธอมีหมูมานำ
หมู่หลายหลาย
หมูเธอเหรือ
โดยค่ะโดยเฉพาะหมู่ของฉันนี่นักแสดงยอดเยี่ยม
เหรอ
เป็นคาบาเล่
คาบาเล่โชว์
จะเคยเบิ่งว่าคาบาเล่
เคยเห็นแต่อยู่พัทยา
นั่นแหละค่ะสุดยอด
โอ้มือดีมางานผู้ใหญ่บ้าน
แมน
โอ้ยอยากเห็นจังเลย
อยากเห็นแมนบอก
อยากเห็น
จ้าพี่น้องคะเชิญชมนะคะคาบาเล่โชว์ <laughs> นักแสดงของเรานะคะเชิญหน่อยเพื่อนประมาณไม่หลุด <laughs>
有怕是色色太有太无，好下山色色不落，好下山色色我也经心心中怪哟。好下山这风来无下山是苏。
โอ้ย
เอาละ
โอ้ยว่ามันซุ้มหมดนี่มันเนาะหมอถามหาอยู่หัน
啊，是做到的，哇！
อัน ว่ามายังจะไปยัง
哦，现在来啥น้ำอยู่นี่วะ
โอ้โอ้สาน้ำ
เจ้า เจ้าว่าฉันซื้อมาบอกกันแต่ที่แรกเนี่ยว่ะ
สาน้ำอยู่ใสอยู่นี่
อันนี้
เอาเจ้าคู่หูจัก
เห็นเขาเล่นวังเนืองหันมา
โอ้โอ้
มันไปห่วงแต่สระน้ำอ่ะ
อันนี้คาบาเล่
มันไปห่วงแต่สระน้ำอ่ะ
คือแล้วคือแล้ววันนี้คือแล้ว
จริงจังว่ะ
เออ
黄个水，
เจ้าว่าตา
来讲这我当我瓜，
จริงจัง
โอ้
嗯，
จริงเก็บมาหอดมองแล้วอ่ะ
ฮอฮอละบ่
ช่างพอแล้วอ่ะ
เอาแจ็คจะไหนก็มาหอดแล้วบ่แจ็คมาแต่อำเภอเลย
อ่าพุทธไทยสงฆ์
แจ็คพุทธพุทธไทยสงฆ์
บุรีรัมย์
โอ้ยบอกภาษาบ้านเฮานี่บ่ได้บ่
บ่
ไอ้ห้าขวบมันก็ไอ้บอสจะไหนโมโหหลายความเลยแม่
เอาคาบาเล่จะนี่โตตัวข่อยสันติอยู่เนี่ย
ชี้จังละจังไว้จงไว้อ่ะจริงจ่อยอ่ะ
嘴小发，
งิ้วงิ้วอ่ะงิ้วงิ้วงิ้ว
牛啊！
งิ้วงิ้วงิ้วกินมึงงิ้วงิ้วงิ้วกินมึง
โอ้ยไม่เอาอะไรกินแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าเจ้ามีซื้อมีเสียงบ่เฮ้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามบ้างเนี่ยอันผู้นั้นผู้นั้นซื้อหยังหัน
เนี่ย
อืม
อันเอ่ออ่ะ
ซื้อซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
ชี้จังละจังไว้อ่ะ
哦，现在大姐叫一环。
เออ เออมันบอกว่ามันซื้ออีหวด
หวดซื่อๆนี่บ่
อ่าอีหวด
哦，现在一环หนึ่งเข่า
เชื่อ
มันบอกว่ามันซื้ออีหวดหนึ่งเข่า
อ๋อซื้อเงาเนาะเอานามสกุล
เออ
เอ่อถ้า
ธรรมดานี่เจ๊กนิ้ว
เออเขาเอิ้นแซ่
เออวันเออแซ่
อืมเออแซ่เออบ้านเฮาเอิ้นแซ่
แซ่ยิ้วแซ่ตรงแซ่ที่แซ่เนี่ยแซ่ไปนะ
อืม เออแซ่หยัง
หืม
แซ่หยัง
เสนี่
แซ่นี่ แซ่นี่ มันกลับได้บ่
อ่า
กลับได้อยู่บ่
ฮ่าฮ่า
กลับให้แน่ ว้าย
อ่าเฮ้ยเชื่อว่านี่แหละน่าอยากได้อ่ะ
<laughs>
ว่าท่านได้เฮ็ดหยังก็ได้เงิน
โอ้
ฮ่
แหม
อยากบังคับบาเล่
า ฮะ
อยากบังคับบาเล่
ชี้ตัวป่าจีต้องต่อยละเจเอ๊ะก็บาเล่ต้องเปลี่ยนชุด
ค่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
โหด
ค่อยก็สงสัยอยู่ชุดนี่มันชุดงิ้วมันมันชุดคาบาเล่
โห ให้จี้ขวาเลยว่ะไปเล่นยิ้วหัวกะมา
อ่ะ
อ๋อ
มาตาผู้ไทยสงบุรีรัมย์
เริ่มเข้าใจกันแล้วเว้าได้หลายคำอยู่นะ
อืม เอาบัดนี้ เล่นคาบาเล่
ฮ่าเปลี่ยนชุด
เฮ็ดหยังไง
เปลี่ยนชุด
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนตัว
พี่น้องคะ
ดูการเปลี่ยนชุดนะครับ
ต่อไปนี้พี่น้อง จะได้ชมข่าวบาเล่โชว์นะคะ
ว่าว่า
ในรอบพิเศษนะคะในสักค่ำคืนวันนี้ เขาโชว์มาแล้วทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยา
เอา
ภูเก็ต
โอ้ย
ว่าสิชงมาละ
ว่ามาเสียเรือบังงามๆห่านบ่ดี
ไม่ชิวการอาหารบ่ดีอ่ะ ฮ่าฮ่า
นักร้องมาแล้ว
อ๋อ เอานักร้องมาใส่กันมา
มีงานบ้านใดคอยก็ไปเที่ยวเป็นประจำโอ้ยเขามีหมอลำหัวคำ ว้าย
อืม อืม
มึงเป็นงิ้ว
อ๋อชิสาตา
สิโซตาอีหยังมึง
อะไร
ไอ้ที่
เป็นงิ้วมึงสิร้องไงมีงานหมอลำมึงจะไปอยู่นี่เบ้าไปน้ำเขาเห็นหยัง
นี่เจ้าการกำลังสิเล่นนิ้วนักร้องมาจะใส่อ่ะ
เอา มันคอยมาถืองานบ่เดียวเนี่ย
อัน จะมางานไหน
งานผู้ผู้ใหญ่ยงไหม
อ่ะ
นี่แหละงานแม่ผู้ใหญ่ยงละ
ไปจ้างนักร้องไว้สุดอ้าวน้ำตาจ้าหน่อยครับพี่น้องครับ
เอาเปลี่ยนเพลง
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไม่ยังบ้านเนี่ย เป็นยัง
น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังอยู่เนี่ย
ทั้งหุ่นน้ำตาจ้าหน่อยทั้งนี้น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังเป็นหยังจังไม่น้ำตาข้าบาเล่
เที่ยวจ๋ากำลังสิเลนละนักร้องเอาไปสักวันให้คาบาเล่เลยละคาบาเล่ทีนี้ไปมองไม่อ่ะ
เอา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพญาสิริขา
โอ้ โอ้
แม่นกขาไอ้แพ้ขา
เนี่ยเอาคือหูจะซื้อกันเดี๋ยว
คืออันพวกอีฉันนี่ฟ้าว
เป้า
มูจะได้มาน้ำกันเบื่อปีเบื่อศาสตร์ คือจังสี่นะคะ
สิไปสิไปเล่นงานนา
แมนฟ้าวอีหลี
แล้วก็โดยมารยาทดิเพราะว่ามาก่อน
แมนมาก่อน
เออเอาให้ข้าพเล่แสดงก่อน
เออเออ
จังสันคอยพักยกจะเข้า
อ่ะ
เออเจ้าจะไปใส่นั่น
ไปพักยก
เอาไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มานี่ก่อนไอ้
ไม่หยัง
ไม่ยังมาเลย
ซอยน้องเนี่ย
ซอยหยังอีก
คุ้มเคียงเสียงให้น้องเนี่ย
เอาขอเป็นนักร้องขอบอก
โอ้ยซอยกัน
เฮ้ย
จึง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 คือเนาะ
โอ้
นี่แม่นี่แม่คุ้มเคียงเสียงให้นี่
เอา
คุ้มเครื่องเสียง
ไอ้ละเคียงเสียงดิ
นี่ค่ะ
เอามาหากินง่ายแท้
พาวาเลโชว์
เอาเอาคุ้มกับคุ้ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปหาเขาหาหน้าไว้ได้นี่ก็ได้
หาเขาหาน้ำ
ช่วยกันเอาร่วม
เอาหลายแล้วหลายแล้วเขาน้ำซ้ำปลาบ่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะเอามาให้กินเด้อเดี๋ยวเก็บเอาของหมดนี่กันโอ้ยเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
พร้อม
ยัง
ยัง
ยังสุดยัง
ไม่ทันได้พร้อม
โอ้แต่งตัวก่อนเขาไปเรียนแต่งตัวสักครู่นะคะ
ไม่ยังมาเนี่ย
สิเฮ็ดหยังล่ะเปลี่ยนชุด
ธรรมดาอยากดูของดีต้องก็ต้องก็ต้องรอหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
เปลี่ยนสูตร
เออ
แต่มึงก็บอกว่ามึงสิเปลี่ยนสูตร
เอาเปลี่ยนจากทางนี้มาเป็นทางนี้
หาเอ้ยมันปีนสูตรเอา
พร้อม
กำลังสิพร้อม
พร้อมนะคะ
เอาพร้อมเพลงมาบัด
คาบาเล่ชุดสาวอีสานคิดฮอดบ้านขอเสียงปรบมือให้คาบาเล่นะคะ
โอ้ยป้าเอ้ยป้าห้องตึงข้ามเขาเบิ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไฟป้าเป็นสีคึมคึมหัวใจน้อง ห่วงแต่เป็น ห่วงแต่เป็น นี่ตัวตาเนี่ยมันเป็นน้ำมนต์หรือเป็นน้ำเพลง
พี่นะ
คอยบอกแล้วคอยบอกเคยปราบเครื่องเสียง
เฮ้ยเอาไม่แน่นะ
คอยบ่เสียเจ้าแกล้งข่อยเด้
โอ้ยแกล้งจังไดต้องไปถามไส้มิวสิก
โอ้ย
ไม่ไม่
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
ใจ
ใจเย็นๆอันนี้ก็อย่าเข้าใจว่าข้าเจ้าแกล้ง
เอออันนี้พ่อแม่เอ๋ย
เออ
เมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อ
เอาไหม
ฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปงแม่ พวกเจ้าหน้ากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดกันเสื้อไปสิไถดันละหูแน่มันถึงจะเป็นเท่าสวยหอดมือเอือพ่อเขาจำบอกผู้บ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตา สิพาไว้เงินละตัวเอาเด้อไปเบิ่งข้างไปคันมันตั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีมันที่ใดข้างไปโค้งยาวๆคือเกี่ยว
พ่อเขาจำบอกไว้ เจ้า พ่อผมมีแต่ผู้น้าไปบ้านหัวเมียเดียวเลี้ยงดู อ่อน เงินกินหน้าหัว ก่อนเปิดเผยหน้าขอบไว้ ขา
โอ้ย ไอ้ เปลี่ยนม้วนเปลี่ยนเทปได้เป็นหยังอยู่
โอ้ย
เราบ่ได้เด้ดิเป็นหยัง
มันเป็นน้ำหยังกันแท้เดียวนี่
เฮ้ย
คอยว่าเป็นน้ำเจ้า
เป็นน้ำข่อยเห็นหยังข่อยก็คือจังปราบให้ดีอยู่
เจ้าแกล้งบ่เศร้า
บ่เป็นเป็นน้ำ
โอ้ย
ยัด
ม่วนบ่หรือเป็นน้ำเพลง
เข้ามาเล่น เดี๋ยว
เอา
ยัดเข้ามาเล่นได้ลื่น
โอ้ย
เอาจะมองโลกกว้างๆแน่ทิศ
โอ้ยจัก
โอ้ยบวชสิบหามือยังเอื้อนทิศขึ้นเลยบ่
ว่าจะเข้าใจว่าแกล้งกันถนนสายเดียวกันอาชีพเดียวกันหนนา
เอาเอาเอา เอาม้วนไหมเบ้างม้วนไหมเบ้าง
มันสิผิดกัน
จักดอก
เอาไหม
ใจเย็นๆ
เอา
เพลงเพลงไหม
เปลี่ยนม้วนเปลี่ยน
เอาเพ่
ผู้
เพลงไหม
หัวหูจักแล้วว่าเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำหยัง
เมาควนยาสูบเพิ่นสูบขึ้นมาหนาฮะ
ปูขึ้นมาเสียเสียง
เอาพร้อม
มา พร้อมนะ
ยัง
พร้อมนะคะ
ยังบ่ทันพร้อม
ยังอีหยังอีกพี่น้องก็ถ่าเบิ้งอยู่นั่นน่ะ
สิเปลี่ยนสูตร
มันบ่จะไปต้องเปลี่ยนดอกพี่น้องเบิ้งก็ถ่าเบิ้งกันเลยนะ
เอาเปลี่ยนสุด
โอ้ยสองเพลงมึงจะมาสูตรเดียวเพชรจะมาบังหัวปอดมึงอยู่หันดู
เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็จะไปกูยากเว้ย
หากินง่ายเว้ย ยังอยู่บ้านอ้าว
เปลี่ยนอีหลีเลยว่ะ
ว้ายบักเห็บหมา
โอ้ย หาบ่ายมันมันแทงเหลือหน่อย บ่ทันได้กินยาคุ้มมันบ่ทันได้ตรง
เอา
เอาซอยแน่พี่อันพระเอก
เอาซอยมัน
เออมาเออ
นั่นเห็นว่าเขาก็มีน้ำใจเปลี่ยนสุดซอยอยู่นั่นเด็กจัง
เอาซอย
เออเออ
ไหน
แม่นโมมันจะทิพ
เออ เออ ซอยแบบนี้กูบ่เป็นบ่บ่เป็นแต่อยากให้ซอยแต่เหรอ
พร้อม
ยัง
เอา
พร้อมแล้วค่ะ
ยัง
ยังยังอีก
ยัง
อุปกรณ์บ่ทันครบ
มันค่าอีหยังอยู่นี่
นี่เด้
ย่างละบาด
ใส่
ระดับประเทศจะไม่เห็นฉีไล่ได้บ่
กูถามแน่ไม่หยังนี่มึงอ่ะ
ไม่ลอยตัวนี้
ไม่ลอย
เออเวลาฟ้อนมันจะบ่เกะกะ
มันดังบ่ล่ะฮะนี่
ดังแล้วเนาะเท
ลอง
ไม่ลอย
สเทสวะ ค่ะ
กูว่าอยู่ไม่แขนผ่ากูเสียไปใส่วะ เออดังอีหลีนี่
test one one two three ดังดีดี
อะ
ประดับดีเว้ย
ดังเออ
เอา
ก็มาดังแห้งคือตุ๊บ
พร้อม
เอาแบบนี้จังหวะบ่นี่ เออเอาแบบนี้จังหวะ ผู้ขอไว้
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
โอ้ยอายเด้อ สาวหมอลำคือน้องที่หมายปองแต่คุณพี่ ผู้ดี
สิได้ตัวดอกบอนไปตอนที่แม่นา
ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซาก็จังว่าหิวง่อยงาบักกุมกาหอยตอง
ล่มแล้ว
เบรกทำไมเบรกทำไม
อย่าฟ้า
โอ้ยเว้ย
อย่าฟ้า
อย่าเฝ้าอีหยัง
อย่าเฝ้าหอยต้องแต่งอย่าเฝ้าหอยต้องแต่ง อย่าเฝ้าหอยต้องแต่งอย่าเฝ้าหอยต้องแต่งคุณแม่คะ
ค่ะ
คุณแม่
เอาอีนี่ลงกันละบัด
คุณแม่คะ
อุ้ยมานับกันเอิ้นกูเป็นแม่ละบัด
สันศรัทธาคุณแม่มาตลอดเลย
เออ
ฉันบ่คิดเลยว่าสิมาพอคุณแม่อยู่เวทีเสียงอีสาน
เอาคือมาน้ำกันอยู่
เทปทุกวันวีซีดีทุกวันสันซื้อตลอด
บ้าที่พ่ท่านได้อัดอยู่สิไปซื้อใส่
อ๋อ คุณแม่บาดเย็นไหมคะ
ว้ายเบิ่งกันได้จะเป็นบานเย็นค่ะ
กะบานเย็นตัวค่ะอยู่ตรงต้น
เออบ่แม่นคุณแม่บานเย็นค่ะ
เขาบอกแม่คุณแม่บานเย็นเป็นผู้ใดสันคะ
นี่ล่ะคุณแม่จูมเย็นล่ะค่ะ
เขามีแต่บานเย็น
อันนี้พ่ท่านได้บานค่ะจูมอยู่ค่ะ
จูมมาจูม
เอาจูมกันจูม
เอาบัดนี้ละบัดสิได้อัดบานนี่
อย่าอย่าเบรกดูแล้วได้มันลม
ค่ะ
สิเลกะสิบ่ซาก็จังว่าหิว
อ่อนซ่อนเนาะ
ง่อยงาบักกุมกาหอยตอง
แกสอบก็ว่าแกสอบ
แต่
ตอนนี้พี่น้องกำลังเมืองลีลาการฟ้อนของคุณแม่จูมเย็น สมกับลำกับเรียนมาจากราชภัฏอุดรธานี โอ้ยเอาค่ะเขาเนี่ยที่คุณแม่เอานี่ท่าหากินของคุณแม่เนี่ย ผู้บ่าวตายเป็นแถว เนี่ย
อยู่ต้องต่อละแกนอยู่แต่ปลายอยู่
ว่าจะได้กลับเป็นตะเบิง
ต้องต่อละแกนอยู่แต่ปลายลมพัดตีไปไปได้พัดไปไว้ต้องอยู่
งิ้วต้องต่อยจาก ต้องต่อย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทั้งบาทดิ
เดี๋ยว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 คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
เป็นยังปะ ไม่ยัง
อ่าใจเย็นคุณแม่เป็นหยังคะคุณแม่เป็นหยังคะ
เป็นหยังเป็นหยังคือบ่มีสม่ำเสมอจังหน่อยเนี่ย
เออ
สิไว้คือบ่ไว้สิซาคือบ่ซาไปยังเห็นเสีย
ขอโทษครับคุณแม่
ฮะเป็นหยังให้พระเอกมาเห็นจังซี่ฮะ
ใจเย็นค่ะคุณแม่ใจเย็น
เอาเขาเขาไม่เคยตามเสียง
ว้าบ่ต้องมาปราบแบบนี้เศร้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เศร้าเล่นให้ผู้เล่นไปเลยบ่เล่น
ใจเย็นๆเสียงละจืน
เอา
เอา คุณแม่
เอา เอาเอาแต่ยังว่าบ่เคยปราบเครื่องเสียง
เอามัน
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นเฮ็ดอีหลีอยู่
เอามันไปถีบเขาก่อนยัง
จะได้ไปทีบกันปานนั้นเด้
เอามันมาสู่เขาก่อนแม่จุหัวสักไง
เอ้ยบักสีฟ้าหั่นน่ะสีแม่มันบอกคนหัวแตกนี่
เอา
ม้วนแท้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
โอ้
เอา
ว่าแล้วอ่ะ
เขาบ่ได้ตั้งใจเด้อ
หัวแตกแล้ว ข้อเล่นก็บ่เป็นเจ้าอ่ะ
เอา
มันหลายเที่ยแล้ว
เอาเขาบ่ได้ตั้งใจ
เจ้าพยายามสิแกล้งหมู่ตลอดยามแสดง
โอ้ยไปไปไปส่งโรงพยาบาล
เขาไม่ต้องเว้าหรอก
โทษได้เพื่อนเด้อ พี่น้องครับขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องครับ
โอ้ย ไปไปไปเอากันไป
โอ้ยเร็ว โทษหลายๆเด้อพี่น้องครับ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แตกแห้งอีหลี
เอา
โอ้
โอ้ย
ไอ้แพ้ ไอ้แพ้
เป็นยัง
พอเห็นเลือดบ่ได้
เป็นยังอีบ้าน
ข่อยวีน
เอา เอาซุ่มทางในก็ยืนเบิ่งกันซื่อๆอยู่หั่นนี่
เอา
มาว่าทำไม
คือพอเอาไปโรงพยาบาล
เอา เฮ้ย
เอา เป็นไง แอมโมเนีย
เอา
แอมเอาแอมโมเนียมาให้มันดม
เศร้าเจ็บไว้เถอะเดี๋ยวนี้
เจ็บหยัง
หัวแตกไหม
โอ้เออโอ้ โอ้ โอ้ปวด
ป้าแตกข้าวเดียวจนนาไข่พี่น้องเอ้ยแต่เสียตวนศาสตร์เล่า ตาก็สวดรอพ่อตาบ้านนี่ นี่ ก็ตกใจ
แต่คักเนาะ กูว่าอยู่เลือดเป็นหยังคือหวานแท้ว่า เหนียวกะเหนียว ตัวน้องตัวนุ่งเนาะ
โอ้ย
ไปทั่วที่ทั่วแดน
คือสิว่าเจ้าของคักเนาะ
ว่ามันสูสิหามกูยังให้กู
เก็บของเข้าไปให้มันเหมือนเลยนะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปรักษาตัวกัน
<laughs>
สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณมวลมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำโดยเฉพาะท่านที่ติดตามให้กำลังใจหลายแห่งมาคน พวกเราอยู่ได้ก็ด้วยน้ำใจมวลมหาชนและคนพิเศษอีกหนึ่งคน คอยให้แรงใจด้วยดีเรื่อยมา กว่าสามสิบปีที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินจากเพลงรอรักจากเสียงพิน เหมือนนกขมิ้นและเพลงนกจา กลอนดำคีรีภาพถ่ายวิญญาณรักฟังกันมาแสดงที่ไหนหลายฝ่ายเมตตา แถมกรุณามอบพวงมาลัย น้ำใจจากท่านที่เกื้อกูลกันมานานหลายปีจนมาตั้งวงตัวเองอีกทีท่านก็ยังมีน้ำใจยื่นให้ แฟนเพลงคนเก่ายังเฝ้าติดตามให้กำลังใจ เปิดแสดงณแห่งหนใด ตามให้แรงใจคงเส้นคงวา กราบขอบพระคุณมิตรเพลงทั่วแดนแฟนลำทั่วไทย พิเศษสุดแสนแฟนเพลงไกลไกล ชมรมหวานใจ โคศกนกจา ศรัทธาของท่าน ชาวเสียงอีสานซึ้งใจเรื่อยมาในส่วนแฟนๆทั่วแดนเมตตา จะสมนา คุณด้วย ผลงาน